อ่ะทีนี้ เรามาเข้าเรื่องเกี่ยวกับตัวของนิยายบ้างนะครับผมนะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยนิยายเนี่ยมันออกมานานแล้วแหละสำหรับเล่มที่เจ็ดนะฮะมาพูดถึงตัวของนิยายเล่มที่เจ็ดกันนะครับ เปิดภาพก่อน นะครับ คือมันออกมาตั้งแต่วันที่สี่เดือนเมษายนนะครับ คือผมนะลืมพูดเว้ย ใน Live Virgin Road ครั้งก่อนอ่ะผมลืมพูดนะครับ ก็เลยเอามาพูดในสัปดาห์นี้แทนแล้วกันนะครับ ก็ในตอนนี้นะครับผมนะเล่มที่เจ็ดก็วางขายแล้วเรียบร้อยนะครับผมนะก็จะเข้าสู่องค์ใหม่นะครับ ซึ่งเนื้อเรื่องเนี่ยผมขอไม่พูดอะไรกับมันมากแล้วกันนะครับผมเพราะว่าเดี๋ยวมัน spoil นะเพราะผมลองไปอ่านเอ่อ พวกแบบ เรียกว่าไงอะพวกในเรื่องย่อของมันแล้วนะผมค่อนข้างที่จะ spoil คนที่ ยังไม่ได้อ่านมาเยอะนะครับ ซึ่งในเล่มที่เจ็ดเนี่ยก็จะเข้าสู่เนื้อหาเกี่ยวกับ Human Error หนึ่งคนนะครับผมนะนั่นคือสร้างดาวนั่นเองนะครับอันนี้เรามาดูภาพตัวละครหลักของเล่มที่เจ็ดกันนะครับว่าแบบ มีใครบ้างนะ เดี๋ยวเดินภาพก่อน นะครับ นี่นะครับผมก็จะเป็น ตัวละคร หลักของเล่มที่เจ็ดนะครับนะซึ่ง ไล่มาจากทางซ้ายนะทางซ้ายเนี่ยคนแรกเนี่ยก็จะเป็นมายานะครับผมคนที่สองก็จะเป็นเออ ซาฮาร่านะครับผมคนที่สามก็จะเป็นเมโนคนที่สี่ก็จะเป็นแอบบี้นะครับ ซึ่งตัวละครสามตัวนี้เนี่ย มายาซาฮาร่าแอบบี้เนี่ยเราเรายังไม่ได้เจอในอนิเมะหรอกเพราะว่า ในเรื่องของพวกเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะอยู่ไกลพอสมควรเลยนะครับเราไม่น่าได้เจอกันนะฮะอ่ะเดี๋ยวที่เรามาดู ตัวของ ฟอร์ม เมโนนะครับผมนะชุดเมโนนี่เปลี่ยนใหม่นะครับนะซึ่งทุกทีเธอนั้นจะใส่ชุดแบบ พวกนักบวชนะผมแต่ครั้งนี้เนี่ยเปลี่ยนชุดแล้วฮะ นี่ นะผมมาเป็นชุดแบบสายแบบสายต่อสู้อ่ะเออนะปกติชุดนางจะดูแบบดูเป็นนักบวชมากกว่านี้นะครั้งนี้แบบมาเป็นสาย combat เลย เมโน ชุดใหม่นะครับผมนะถ้าถามผมนะโดยส่วนตัวเนี่ยผมค่อนข้างชอบกว่าชุดเก่านะ อืมผมว่ามันดูเท่ดีอะ <laughs> และอย่างชุดนี้อย่างที่พูดไปมันเน้นในเรื่องของด้านการต่อสู้นะผมถ้าดูตรงแบบข้อต่อส่วนของร่างกายแล้วแทบจะไม่เห็นมี เอ่อเนื้อผ้ามาปิดนะครับผมนะเพื่อให้ทำให้แบบเมโนขยับตัวได้คล่องขึ้นนะครับนะ ซึ่งต่างจากชุดนักบวชอะชุดนักบวชมันจะดูแบบ จะดูแบบครบเอ่อเคลื่อนไหวยากมันมีแบบผ้าคลุมเยอะอ่าทีนี้เรามาดูแบบ อีกอันหนึ่งบ้าง นี่ดูดีอะดูดีทีนี้ เนี่ย นะ คือ แบบชุดมันดูไม่มีไม่มีแบบความเป็นนักบวชแล้วครับ <laughs> สายบวกพร้อมบวกนะฮะ นี่ นะครับสำหรับชุดใหม่ของเมนู นะผมบอกเลยถ้าแบบมีมีแบบ stand อะคริลิกชุดเนี้ยผมซื้อเลยนะเออไอชุดแรกนะผมเฉยๆมากอะ <laughs> ไม่ไม่ค่อยโดน อ่าก็จะเป็นประมาณนี้เนาะสำหรับเล่มที่เจ็ดนะครับส่วนบ้านเราเนี่ยก็ยัง ดอง ดองอยู่ที่เล่มที่สองอยู่เลย นะครับยังไม่ไปไหนเลยแต่ผมคิดว่าเล่มที่สามน่าจะใกล้ออกก็แหละเพราะว่ามันมีแบบกระแสอนิเมะมากระตุ้นซะหน่อยหนึ่งนะครับผมนะผมคิดว่าทาง Animax เนี่ยเขาน่าจะ จะเริ่มใกล้ขายเล่มที่สามแล้วแหละนะครับผมสำหรับคนที่รออ่านเรื่องนี้ฉบับนิยายนะผมก็เก่งกันไปรอเลยฮะผมคิดว่ายังไงก็มาแน่นอนแหละ แต่ว่าจะมาถี่มากน้อยแค่ไหนนี่ก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ